การกำหนดประเภทสมาชิกร้านนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกมาที่เมนูตั้งค่าพื้นฐานแล้วก็เมนูย่อยประเภทสมาชิกนะครับ พอกดแล้วก็จะเจอหน้าจอนี้เด้งขึ้นมานะครับ เราสามารถกำหนดสมาชิกต่างๆ ให้แยกประเภทกันได้นะครับ เพื่อใช้จัดกลุ่มของสมาชิก ร้านเรานะครับ ให้เป็นหมวดหมู่นะครับ เช่น VIP Gold Premium นะครับ แล้วก็กำหนดส่วนลดแต่ละประเภทได้ด้วยนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ มาที่เพิ่มประเภทสินค้านะครับ แล้วก็ ใส่รหัสประเภทสมาชิกไปนะครับ รหัสอะไรก็ได้นะครับ หรือว่า เราอยากตั้งให้เรียงกันเพื่อความสวยงาม อันนี้ 1002 ละอาจจะเป็น 1003 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ประเภทสมาชิกนะครับ สมาชิกประเภทอะไรอาจจะ ผมเอาเป็น Gold ก็ได้ อันนี้แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ นี่ภาษาอังกฤษเอาเดียวกันเลย Gold ใช้ส่วนลดกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะ 15% แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ พวกนี้เป็นโปรโมชั่นเสริม นะครับ ถ้าไม่ถูกต้องเราก็แก้ไขได้ อย่างเช่นคำว่า Gold ผมจะเป็นลูกค้าประจำที่ซื้อบ่อยอะไรอย่างเงี้ย ลูกค้าประจำ ซื้อเยอะดีกว่าที่ซื้อเยอะๆอีกรายการนี่ครับ บันทึกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่ยากเลยนะครับสำหรับการตั้งประเภทสมาชิกนะครับ